ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ตั้งประเด็นท้าทาย คือการจัดการเรียนรู้เชิงรุกเพื่อพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารเรื่องศาสนาต่างๆของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ ไฟว์ Steps สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ เนื่องจากผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องศาสนาต่างๆอยู่ในระดับที่ต้องปรับปรุง และต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วน ทำให้ครูผู้สอนสนใจที่จะพัฒนาเพื่อเพิ่มทักษะกระบวนการเรียนรู้ด้านการสื่อสาร และทักษะการใช้เทคโนโลยีให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล มีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ ไฟว์ Step เพื่อจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านความรู้เรื่องศาสนาต่างๆตามขั้นตอน ไฟว์ Step ให้ผู้เรียนเรียนรู้ รู้ที่จะตั้งคำถาม รู้ที่จะแสวงหาสารสนเทศ รู้เพื่อสร้างองค์ความรู้ รู้เพื่อสื่อสาร และรู้เพื่อตอบแทนสังคม และที่สำคัญให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ มีการจัดทำงานกลุ่มเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร คือให้ผู้เรียนสร้างชิ้นงาน โดยมีการนำเสนอผลงาน ให้ผู้เรียนใช้โปรแกรมตัดต่อต่างๆ ที่นักเรียนถนัดเพื่อสร้างชิ้นงาน และเผยแผ่สู่สาธารณชน จากนั้นให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันอภิปราย และประเมินค่าผลงานของเพื่อนๆ เพื่อพัฒนาต่อไป ครูมีหน้าที่คอยสนับสนุนให้คำแนะนำ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เช่น วัดจากแบบทดสอบ จากใบงาน จากชิ้นงาน และจากแบบสังเกต ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองให้มีสมรรถนะด้านการสื่อสารที่ดีขึ้น และที่สำคัญหากนักเรียนสามารถสื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้ นั่นหมายความว่านักเรียนมีความรู้ในเรื่องนั้นอย่างถ่องแท้แล้ว โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารของนักเรียนที่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ หรือเทคนิคอื่นๆ จะช่วยให้ผู้เรียนนั้นมีความมั่นใจและสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างผลงานของนักเรียน
ยกเว้น ศาสนาอิสลามได้แบ่งหลักคำสอนไว้สามหมวดดัง
ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาดั้งเดิมของชนเผ่าอารยะหรืออารยัน ในสมัยพุทธกาลเป็นศาสนาพราหมณ์ แต่ในปัจจุบันเป็นศาสนาฮินดู
ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก หนึ่ง ห้อง จำนวน สามสิบ คน ได้รับการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร เรื่องศาสนาต่างๆ โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ ไฟว์ Steps ดังนี้ หนึ่ง แบบทดสอบหลังเรียน ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมด สอง ใบงานแบบฝึกหัด ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบ ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมด และ สาม ชิ้นงานกิจกรรม จัดทำคลิปนำเสนอผลงาน ผ่านเกณฑ์ร้อยละแปดสิบ ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบของผู้เรียนทั้งหมด ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ผู้เรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สามสิบ คน มีทักษะด้านการสื่อสารที่ดีขึ้น